สวัสดีค่ะมื้อนี้กับทางช่องน้องพารวยค่ะ มื้อนี้พามาตามพี่เดือนเนาะค่ะ ถูกเลขดูเนาะค่ะถูกทุกงวดจนได้สร้างหอพักเนาะค่ะ หอพักเพิ่นก็อยู่หลังราชภัฏเด้อค่ะราชภัฏอุดร พาไปตามพี่เดือนเนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เดือนกันเลยค่ะ
น้องนักศึกษาอยากได้อะไรเดี๋ยวหาเติมให้ได้ค่ะ
สวัสดีเป็นทางการจ้า
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เจ๊เดือน หอพักนี่พักได้จักคนค่ะ
อ๋อบ่จำกัดการเขาอยู่ค่ะ
โอ
สมมติ้ว่าน้อง
อืม
สองคนสามคนยังไงค่ะ
อื
เขาอยู่ได้
มครับผม
เราไม่ได้จำกัดการเข้าอยู่แล้วก็เห็นใจน้องนักศึกษาเนาะ
ก็คือเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
<laughs> แต่คือ เดือนละ3,500นะคะ
3,500บอกพี่กัดหน่อยค่ะสั่งใหม่ๆเลยค่ะ
3,500นี้ใหม่ๆเลยน่าอยู่มาก
ครับ
เฟอร์นิเจอร์เรามีให้ครบหมดเลยหรือว่าถ้าขาดหรืออะไรน้องอยากได้อะไรเสริมเติมเพิ่มนี่ก็เดี๋ยว จะให้น้องอะค่ะ
ครับผม
เจ้าของหอใจดีพี่น้องใจดีอีหลีเบิกทรัพย์มาเอาเครื่องเลขเครื่องกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
อืม
ค่ะ
ขายขายขายอาหารตามสั่งพร้อมเลยเจ๊เนาะ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายลาบก้อยตามสั่งค่ะทุกอย่างน้องอยาก้ได้อะไรจัดให้เลยกับข้าวเราสมบูรณ์ค่ะ
โอ
ค่ะ
พร้อม
ครับ
บ่ต้องย่านว่าบ่มีแนวกินเนาะ
จ้า
แต่ว่าห้องใหม่จริงสวยจริงค่ะ
ครับ
คือขึ้นได้สร้างหอพักคุณว่าเจ๊
กะแม่นค่ะที่แรกเขาตั้งใจกันไว้เนาะตอนที่เบิกทรัพย์มาใหม่ๆเขาคุยกันใหม่ๆว่าโอ้ยคันจังใดคันได้เป็นยังบุญเนาะค่ะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้จบเจือ
ครับ
ก็เลยเก็บมาเลยล่ะค่ะเก็บมางวดนั้นแน่งวดนี้แน่ก็ทอนทอนไว้
โอ
เงินถึงเลขบ่ใส่เลย
้
<laughs> จึงเลขว่าใส่หยังเอามาเฮ็ดห้องอย่างเดียวก็ใส่ซื้อแนวอื่นก็สิเบิดไปค่ะ
โอ้ยดีใจ โอ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้มันต่อยอดค่ะ
้ บริหารเงินเป็นขนาดเลยพี่น้องเก็บตอนทอนไว้
ค่ะ เพื่อค่ะเพื่อลูกหลานเพื่อลูกเต้าเฮาในอนาคตนะคะ
แต่ว่ามีแอร์ด้วย
อืม
มีแอร์ด้วยค่ะมีแอร์
ได้ยินข่าวว่าจะขยายเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเพิ่มอีก6หลังค่ะให้มันเป็น10หลัง
อ่า โอ้
เพิ่งสร้างแล้วมันบ่เจ๊นี่
ตอนนั้น ค่ะสร้างแล้วตอน สร้างเริ่มสร้างเดือนกุมภาปีนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตุลานี้คือได้4หลังค่ะจะที่เหลื้อก็จะขยายต่ออีก
โอ ครับ
เพิ่งเริ่มกุมภาปีนี้นี่เอง
อื ม
จ้ะ
บอกพี่กัดอีกรอบไหมค่ะผู้
ครับอยู่แถว
ซอย
นักศึกษาอยากเช่า
ไหนครับ
เส้นสามพร้าวนาอุดมนะคะ
สามพร้าวนะ
ซอยข้างสนามกีฬาราชภัฏสามพร้าวตรงมาเรื่อยๆเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาจากสามแยกมาประมาณกิโลครึ่งก็เจอแล้วค่ะเจอหอเรา
หมู่บ้านอะไรครับผม
เป็นหมู่บ้านสามพร้าวค่ะ
หมู่บ้านสามพร้าว
ขึ้นตรงกับหมู่บ้านสามพร้าวหมู่ที่12นะคะ
มาอยู่
คือหลังราชภัฏใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะหลังราช
หลังราชภัฏ
ซอยหลังราชภัฏ
ค่ะซอยข้างสนามกีฬาเนาะจะหาง่าย
อ๋อ โอ
ว่าเขาสิฮู้จักเลย้เนาะ
จ้าแมนจ้า
คือมากกับสิพ่อโลดลากับสิมีร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
จ้า
อาหารตามสั่ง
ครับ
ค่ะ
หอพักสั่งได้ไหมนะคะส 3,500
ค่ะ 3,500
อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้ บอกราคาหอพักค่ะ
<laughs>
เบิกทรัพย์ก็ว่าอยู่เจ๊เดือนข่อยหายไปซ้ายบ่ขายก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นมาถอยแต่หอพัก
ต้องมาแทนแลนหน้าแลนหลังด้วย
<laughs> อักเอาผู้เดียวเลยนี่เนาะ
โอ้ถูกจนได้สร้างหอพักเลยเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งใจไว้นะคะตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีทุนหรือมีตรงนี้ขึ้นมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรจากนี่แหละค่ะที่เรา
ครับ
ค่ะ
คุยกันที่เรานั่นกันก็โอเคเก็บเล็กไปหา
ครับ
เก็บไปเก็บน้อยไปหาหลาย <laughs> บ้านเฮานะจ๊ะ
เออครับผม
เก็บเงินเก่งแฮงค่ะ
<laughs> ท่อนงวดนี้ท่อนไว้งวดนั้นท่อนไว้อย่างซี่นะคะ
บัดนี้ยินข่าวว่าฝันแต่เด้พี่น้อง
แม่นเมื่อคืนนี่ฝันแปลกๆว่าสิเว้าให้เบิกทรัพย์ฟังอยู่
อ่า
ค่ะมาพอดีเลยกินฮอดก็มาเลย
จ้ามาพอดีขึ้นฮอดกันกันมาเยี่ยมกันฝันเมื่อคืนฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชายเพิ่นมาต่อแถวยาวๆอยู่หน้าบ้านต่อแถวแล้วก็ เข้ามาในบ้านย่างเข้ามาในบ้านต่อแถวกันย่างเข้ามา บ่เคยฝันแบบนี้แปลกๆ
โอ้
เที่ยวก่อนก็คือฝันว่าเพิ่น ให้เอาตะกร้าเอาหยังมาให้ก็ตีความฝันก็เป็นเลขบ้านเจ้าของอยู่แล้วก็ซื้อเลขรถเจ้าของนำ
อืม ครับ
จ้า
มาหน้าบ้านเลยบ่เจ๊
แม่นค่ะเมื่อคืนนี้ฝันเห็นว่า
เพิ่นต่อแถวสิเข้าบ้านบ่ค่ะ
เพิ่นต่อแถวเข้าบ้านคือจังว่าบ้านเฮาสิจัดงานบุญอีหยังคือจังต่อแถวเอาลงเอาของลงทานไปจังซั่นน่ะแม่จ้ะ
อืม
ก็แปลกใจบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าปีงวดนี้เลขสิบ่หามบ่
หามแบบใดเจ๊คือว่าหาม
เลขหาม 454นี่แม่น ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะต่อแถวสับวางกันผู้หญิงแน่ผู้ชายแน่ผู้หญิงแน่ผู้ชายแน่แบบเขาอยู่เป็นแถวยาวนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย บ่มีเด็กน้อย มีแต่ผู้หญิงกับผู้ชายกับผู้เฒ่า
อืม
เด็กน้อยบ่มี
ตีเป็นตัวใดเจ๊บัด
คันฝันแบบนี้เห็นแต่ผู้หญิงกับผู้ชายสิ
จ้ะ
เลขก็สิย้านหามอยู่ จ้ะ
แบบใดค่ะ
545
545
จ้ะ
คืออยู่เด้ล่ะเนาะ
545
เลขหามบัดเลขบ้านเลยค่ะ
เลขบ้านก็154แหมค่ะ
ว้ายมันคือตรงกันแต่บัดนี้
เอา
ก็แปลกใจอยู่เจ้าของก็มักเลขหามพัน
กันเว้าเรื่อง 154
อืม
จ้ะมันตรงกับเลขบ้านเลย
ตรง เมื่อคืน
เห็นแต่ผู้หญิงกับผู้ชายหลาย
ก่อนจะมาหาเจเดือนน่ะเมื่อคืนฝันว่าเมื่อบ้านไปขายบักอึอยู่บ้านบ้านหลังบ้านเกิดน่ะแหม
จ้ะ
ทะเบียนบ้าน154
ตรงกันเลย
คือตรงกันแท้เจ้
ตรงกันอีกเลย
ตรงฝันเมื่อคืนนี่แล้วก็มานี่แหมบ่แม่นปู่เอิ้นมาหาบ่ มันติ่งเลขใส่กันบ่
จ้ะบ่แม่นปู่เพิ่นให้เฮาแม่นแล้วบ่บัดนี้
เนาะเจ๊เนาะ
เบิกทราบว่ามาจังหวะเจเดือนฝันเลยเด้
ให้ลูกหลานต่อยอดต่อทุนอีกนะเด้อปู่
ให้ได้นำได้เด้อเจเดือน
ก็คือจะขยายเพิ่มนะเจ๊เนาะ
จ้า
จักรยานเพิ่ม
เป็น 545กับ154นะครับเจ๊
ค่ะ
อืมเป็นเลขหามเลขหาม
เลขมักด้วยจ้ะนี่อันนี้เลขที่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้วแล้วบังเอิญว่ามันตรงกับเลขบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็เบิกทรัพย์ก็ฝันเหมือนกันเลยก็เลขก็ตรงกันอีกนี่
เลขบ้านตรงกันเลยเอ้าเจ๊เดือนอันชอบก็ได้เป็นพิเศษค่ะคิดในใจไว้
เลขที่บ้าน มักหาซีเนี่ยแหละ
54
ค่ะ
อืม
มักหาซี
โอ้ยบาทนี้มาตรงกันแต่เนาะอยู่ใจจักบาทนี่คือปู เมื่อกี้เป็นศาลปูแม่นบ่ค่ะ
<laughs> จ้าจ้าม
อยู่ไสล่ะค่ะศาลปู
ีทั้งหลังทั้งในนะคะเป็นปลวกเป็นจอมปลวก
โอ้
โอ้อยู่ไกลบ่ค่ะ
ทั้งหลัง อยู่ตอนทางอันต้นกฤษณาลงไปพุ่นล่ะค่ะ
ได้เฮ็ดอันหยังให้เพิ่นบ่เฮ็ดหอเฮ็ดหยังไว้เพิ่นบ่
อืม
บ่จ้ามีแต่เลี้ยงเพิ่น
อื
จ้าเลี้ยงเขาเลี้ยงหยังเพิ่น
มเพิ่นมีปูนะคะอยู่นำ
จ้าอยู่นี่มีภูมิดีอยู่ในจ้าอยู่นี่
ครับผม
ดีๆให้โชคมาตลอดเลย
จ้า
154 545ตัวเดียวกันเลยนะเจ๊เนาะ
ตัวเดียวกันเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับผม
งวดนี้ไม่แน่อะ4กับ5นี่จะมาแน่ๆล่ะค่ะ มาเป็นคู่กันเลยเลขพี่เลขน้องไง <laughs> เออ
<laughs> ใช่ครับอื ม เจเดือนนะครับผม
บ่แน่เลยเนาะ เลขงามงามพี่น้องมาฝันตรงกันแต่เจ๊ซื้อไว้จักใบก็น่าลอตเตอรี่นี่
ค่ะ จ้า
มักนำเจเดือนต่างๆเนาะค่ะบ่มักก็ผ่าน
ครับ
เจเดือนเป็นแนวทางให้
ค่ะ
บ่แน่เด้
<laughs>
<laughs> เก็บซี่ถือว่าเสาหอเจเดือนเฮ็ดจังได
อ่า
เพิ่นมีภูมิปูเด้อค่ะพี่น้องอยู่หลังบ้านเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
บ่ทันมีโอกาสได้ไปเจเดือนเลี้ยงเพิ่นยามใดค่ะเวลาเลี้ยง
กับก่อนวันศีลกับวันศีล
วันพระแม่นบ่ยามเช้ายามแลงค่ะ
แม่นค่ะ วันโกน สิจุดธูปยามมื้อแลงบอกเพิ่น
อ๋อ
จ้าแต่งธูปเทียนดอกไม้วันพระยามมื้อเช้าสิแต่งของคาวของหวาน
มาไหว้ อ๋อเข้า
อืม
จ้า
มาอันจักมื้อเป็นหยังล่ะโอปอมาไหว้อันนำเจ
แนวทางนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่เดือนเนาะค่ะหอพักอยู่หลังราชภัฏอุดรเนาะค่ะ154 545เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสำหรับทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ถ้าสิเราข้างท้องก็คือสิกะไรอยู่